สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องปักษามีเรื่องเล่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องเนื้อหามวลสารของกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ หลายๆคนนะครับ ต้องพูดตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีใครนะครับในปัจจุบันนี้ที่ไม่รู้จักกุมารทองหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักกุมารทองท่านนะครับ กุมารทองของท่านเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับรุ่นแรกเนี่ยสร้างเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับบางคนบอกว่าเป็นตะกั่วน้ำนมบางคนตะกั่วถ้ำชาบางคนบอกว่าเป็นชินตะกั่วนะครับ ก็ หลากหลายกันไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าท่าน หล่อเองที่วัดเลยนะครับบางคนบอกว่า จ้างโรงงานทำนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่า มันจะมีแบบว่า2รุ่นครับ รู้สึกมีรุ่น1กับรุ่น2รุ่น2มี2พิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่รุ่น2เนี่ยพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาจ้างที่โรงงานหล่อออกมาแล้ว ให้หลวงพ่อปลุกเสกในงานฝังลูกนิมิตนะครับผมที่วัดโฆสิตารามยุคนั้นนั่นเองนะครับ ก็มีการเอาไปเป็นเนื้อตะกั่วนะครับทั้งหมดเป็นเนื้อตะกั่วหมดเลยแล้วก็ เอาไปจุ่มนะครับผมจุ่มทองชุบทองหมดเลยนะครับทุกตนนะฮะ บางคนก็บอกว่า 3-4 ครบเลยเงินทองนาคนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นจริงเท็จยังไงนะฮะตรงนี้ ก็ นะครับแต่ก็ ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อันตรายมากนะครับ จะตำหนิจะโค้ดมันก็ทำได้ครับมันไม่ได้ทำยากอะไรเลยตำหนิโค้ดนะครับและที่สำคัญที่สุด การเอาไปชุบทองมาแล้วเนี่ย ทองเนี่ยนะครับจะไม่มีความเก่าเลยเหรอครับเหมือนเดิมๆเลยนะครับ บางคนก็อ้างว่าเขาเรียกมาจากวัดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายังไงนะฮะ เป็นการสร้างมาเมื่อปี21ครับบางคนก็บอกว่าปี20นะครับก็ไม่รู้อีกนะฮะบางคนบอกว่าเอาไป สั่งทำล่วงหน้าตั้งแต่ปี19ครับผม เสร็จ ในปี20ก็เสกมาตลอดแล้วก็มีงานฝังปิดทองฝังลูกนิมิตในปี21ก็เอาออกมาให้บูชากันตรงนี้เป็นข้อมูลที่แบบว่า มากมายผมถึงบอกไงครับว่าคลิปผมเนี่ยเป็นการรวบรวมข้อมูลนะฮะแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะฮะที่ พูดออกมาหรือลง ข้อมูลเอาไว้ในเว็บไซต์ต่างๆผมก็มาพูดอีกทีขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเกี่ยวกับการขายของหรือเปล่าแต่ว่าช่องผมไม่ได้มาขายของนะครับผมมาพูดให้ฟังนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของเนื้อเนี่ยก็ผมไม่เถียงครับเป็นเนื้อตะกั่วจริงนะครับแต่ถามว่า เอาไปชุบทองไหมหรืออะไรยังไงอันนี้ผมพูดตรงเลยว่าอันตรายนะครับ การที่แบบว่าเราจะดูกุมารหลวงพ่อกวยเนี่ยผมพูดตรงเลยว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรความรู้อะไรแต่เขาบอกว่าให้ดูเลข2ไทยบ้างให้ดูโค้ดที่ ตอกตรงมือบ้างตรงถุงเงินบ้างตรง อะไรตรงนั้นนะครับเป็นตำหนิของเขาอ่ะเขาบอกว่ามีนะครับผมก็บอกว่า เราจะมั่นใจได้ยังไงนะครับว่าอันเนี้ย เป็นของแท้นะครับซึ่งก็พูดตรงๆเลยว่าของเก๊ออกมาเยอะมากเลยรุ่น2นะครับ บางคนบอกว่ารุ่น1เนี่ยออกมาเยอะของเก๊ครับแต่ว่ารุ่น1เนี่ยดูชัดเจนมากนะครับว่า ยังไงก็ดูรู้ว่าเก๊นะครับ ก็คือมองตาเปล่าก็รู้แล้วครับส่วนรุ่น2เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า <laughs> มันก็ไม่ต่างกันนะ คุณจะบอกว่าให้ดูตรงนั้นตรงนี้มันดูไม่ได้หรอกครับมัน รุ่น2เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเก๊หนักกว่ารุ่นแรกอีก นะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะแท้สูงคนก็จะซื้อกันโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะแท้จะเก๊นะครับอยู่ที่จิตใจคุณนะครับจิตใจคุณมีความศรัทธาพระอย่าลืมนะครับว่า วัตถุมงคล กุมารทองเนี่ยก็สั่งให้โรงงานหล่อและเอามาถวายให้หลวงพ่อกวยปลุกเสก มันก็ไม่ต่างอะไรกับของเก๊ที่ว่าไม่ได้มี หล่อแบบเป็นพิธีกรรมอะไรมากก็คือว่าหล่อโรงงานมาแล้วก็ให้ท่านเสกให้ บรรจุอธิษฐานจิต มันก็ ของเราสมมุติว่าเราเช่ามาอ้าวเขาบอกเก๊อ้าวเก๊ไม่เป็นไรเราก็เอาไปที่รูปเหมือน เอาไปที่วัดท่านแล้วขอให้ท่านน่ะปลุกเสกให้เมตตาปลุกเสกให้เราแค่นั้นก็พอ นะครับนั่นก็มีความศักดิ์สิทธิ์จนไม่รู้จะศักดิ์สิทธิ์ยังไงแล้วนะครับ นะครับส่วนกุมารทองรุ่นแรกนะครับหรือรุ่นที่ออกมาเป็นตะกั่วเลยไม่ชุบเนี่ยนะครับ ก็เป็นรูปยืนแบบนี้ครับ มือขวากวักมือซ้ายใช่ไหมมือซ้ายใช่มือซ้ายถือถุงเงินเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ เขาว่ากันว่านะครับบอกต่อๆกันมาว่าหลวงพ่อเนี่ยทำเองนะครับหล่อเองที่วัดนะครับผมแล้วก็มีปาฏิหาริย์มากมายนะครับเพราะว่าตะกั่วเนี่ยบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อเอาตะกั่วถ้ำชามาลงอักขระ นะครับแล้วหลอม ลงอักขระยันต์เรียกสูตรนามต่างๆเนี่ย แล้วก็หลอมลงไปนะครับในเบ้าแล้วเทเพราะว่าเขาสันนิษฐานอย่างนี้ครับ เพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่ว จึงหุงง่ายนะครับใส่กระทะ เอาไปหงเอาไปต้มในกระทะก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วเท นะครับแต่ว่า หลวงพ่อจะเป็นทำเองไหมไม่หรอกครับหลวงพ่อก็ให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดหรือเด็กวัดแถวนั้นน่ะทำนะฮะ ช่วยกันนู่นนี่นั่นแต่ว่าแน่นอนครับก็จะต้องมีการเปิดพัดลมนะฮะอยู่แบบ ไปในสถานที่ที่เป็นโล่งแจ้งนะเพราะว่าสารตะกั่วมันอันตรายนะครับ ก็เอามาหลอมนะครับแล้วเทขึ้นรูปมานะครับกุมารเลยไม่ชัดนะครับพิมพ์ส่วนใหญ่ๆแล้วจะเป็นพิมพ์ที่ไม่ชัดและเบลอนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าพิมพ์ชัดเจนเลยก็ ระวังกันนะฮะระวังกัน เพราะเนื้อตะกั่วหล่อโบราณเนี่ยสร้างมาเนี่ย รุ่นแรกเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเขาสร้างมาในปีไหนนะครับบางคนก็บอกว่าปี14บางคนบอก13บางคนบอก15ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าปีไหนที่สร้างกันแน่นะครับ บางคนบอกว่า2510นะฮะมันก็ มากมายหลากหลายไปหมดนะฮะ แต่ทุกคนก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าเขาลงข้อมูลเพื่อขายของนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปปรุงแต่งอะไรหรือเปล่าวันนี้เราไม่รู้นะครับเราไม่ก้าวล่วงตรงนั้นนะครับ เพราะว่าคนที่ลงของขายเนี่ยส่วนใหญ่ๆแล้วก็จะ บิดเบือนข้อมูลปรุงแต่งกันขึ้นมาทั้งนั้นนะฮะเพื่อที่จะให้ของตัวเองนะขายออกนะครับเพื่อให้มีคนศรัทธาเยอะๆนะครับก็บิดเบือนซะเลยนะครับ นะมันก็เลยกลายเป็นว่าข้อมูลจากจริงก็เลยถูกเอาไปใส่ ไปตีไข่ครับตีสีใส่ไข่กันไปซะเยอะนะครับผมมันก็เลยทำให้เรา เข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับด้วยเหตุเพราะว่าเขาอยากได้เงินนั่นเองนะครับความโลภเข้ามาตรงนั้นนะครับเขาก็ ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เงินนะเพราะว่าการเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย นะฮะถ้ามันไม่ตื่นเต้นเขาก็จะไม่มีใครมาซื้อของเขานะครับก็ต้องเข้าใจเขาตรงนี้นะฮะ โอเคทีนี้เนี่ยพอมันเป็นเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็เดาว่า ก็ถ้าเป็นกุมารทองเนี่ยถ้า เป็นรุ่นแรกนะครับและเป็นเนื้อตะกั่วแล้วถ้าแท้จริงๆเลยนะฮะ ก็การเวลาเนาะผ่านมาก็นานนะฮะและในยุคนั้นเนี่ยก็มีการเลี่ยมพลาสติกด้วยนะผมก็ไม่รู้นะฮะว่าคืออะไรนะมีการเลี่ยมพลาสติกแล้วนะครับยุคนั้นนะก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้นะครับหรือว่าเขาจะใส่ห่อผ้าเอาไว้แล้วก็ใส่ไว้ใน กระเป๋าครับผม ใส่ไว้ในกระเป๋าห่อผ้าขาวม้าหรือเปล่าในยุคนั้นอันนี้คือความเข้าใจผมนะครับ หนึ่งเลยใส่ผ้าพันห่อกุมารเอาไว้ นะครับ สองเอาไปใส่ไว้ในผ้าขาวม้าแล้วม้วนอีกทีหนึ่งแล้วก็ เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอว พร้อมกับตะกรุดต่างๆของหลวงปู่หรือเปล่า หนึ่งแล้วนะฮะสองเขาถักไหม ถักเอาไว้ แล้วห้อย ที่เอว หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ๆแล้วก็จะเกิดจากการถูไถครับผมเนื้อตะกั่วก็สึกหรอไปตามกาลเวลานั่นเอง นะครับก็จะไม่สวยไปอะไรไปนะครับผม เห็นลางๆและจะไปหาตำหนิที่ไหนครับ ผมถึงบอกไงครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อจริงๆของเราคนเดียวจริงๆเราเชื่อมั่นจบแล้วครับ แค่นั้นนะฮะส่วนตะกั่วเนี่ยเขาก็ว่าเนี่ยครับเป็นตะกั่วถ้ำชาบางคนแบบเป็นตะกั่วน้ำนมตะกั่วน้ำนมได้มาจากไหนนะฮะได้มาจากการขุดเอาครับเป็นแร่เม็ดตะกั่วที่อยู่ในดิน แล้วเอามาหล่อนะครับผม คือในยุคนั้นเนี่ยศิษย์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยก็จะไปขุดเอา เม็ดแร่ตะกั่วเนี่ยจากดินจากอะไรมานะฮะในยุคนั้นนะฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตะกั่วที่ได้มาจากกระบอกชา ตะกั่วถ้ำชาก็คือตะกั่วกระบอกชาไม่ได้ไปเอาในถ้ำชานะครับไม่ใช่นะครับเอาตะกั่วจากกระบอกชาเนี่ยมาแล้วเอามาหลอมนะครับผม นะครับ เอาทีละอย่าง ตะกั่วกระบอกชามีความเป็นไปได้สูงสุด เอามาคลี่ออกเป็นแผ่นแล้วลงจานหลวงพ่อกวยท่านก็ลงจานอักขระ ต่างๆนะครับลงไปเรียกสูตรนามต่างๆในแผ่นตะกั่วแล้วก็เอาไปหลอม ลงไปในเบ้าแล้วเทขึ้นรูปมาเป็นกุมาร หนึ่งแล้วนะครับ เนื้อแรก เนื้อที่สอง เนื้อตะกั่วน้ำนม เนื้อตะกั่วน้ำนมได้มาจากไหนก็ได้มาจาก ดิน ลูกศิษย์อาจจะเจอมีเหมืองแร่อยู่ใกล้ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาจากเหมืองแร่ นะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับหรืออาจจะมีการขุดค้นพบในหลุมไหนๆก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะครับผม นะครับหรืออาจจะใช้เป็นตะปูนะครับผมเอามาจากตะปูสังฆวานรนะครับ เก่าๆอันนี้ผมไม่รู้นะข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เป็นตะกั่วทั้งหมดเขาก็เอามาหลอม นะครับเอามาหลอมแล้วก็เทขึ้นรูป เนื้อสุดท้ายคือเนื้อชินตะกั่ว นะครับ ฮะ ก็คาดว่าได้มาจาก เศษนะฮะ แตกหัก ชำรุดเสียหายของพระเครื่องตรงนี้ นะครับก็เอามาหลอมแล้วเทขึ้นรูป แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูช่องนี้คิดว่าไงครับกับเรื่องนี้นะฮะแต่สำหรับผมนะครับผมคิดว่าน่าจะเรียบง่ายที่สุดนะครับก็คือใช้ตะกั่วนะครับผมจากกระบอกชานี่แหละครับ นะครับตัดกระบอกชาออกมา แผ่ออกเป็นแผ่นนึกภาพตามนะครับ แล้วหลวงพ่อก็เขียนยันเรียกสูตรเรียกนามอาการ32ต่างๆนานาเนี่ยลงไปในแผ่นแต่ละแผ่นที่เอามาแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะ นะครับลูกศิษย์ก็เอาไปใส่ในกระทะ แล้วก็หลอมออกมานะครับ หลอมออกมา ในยุคนั้นนะครับ แล้วก็เท ลงไปในเบ้า เสร็จครับ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นการสร้างมาแบบว่า เป็นการสร้างมาแบบลูกศิษย์ขอน่าจะขอให้ท่านสร้างครับผมในยุคนั้น นะครับเพราะมันเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะยุคนั้นก็ หลังสงครามโลกอะครับมันก็เป็นยุคที่แบบว่า ข้าวยากหมากแพงอะครับ นะ ชาวบ้านก็ต้องการอะไรที่เป็นแบบว่า เป็นโชคลาภเงินทองในยุคนั้นนะครับหลวงพ่อก็เลยใช้พิมพ์ที่เป็นเด็กยืนแล้วนั่งเอามือเนี่ยกวัก และถือถุงเงินเอาไว้นะครับเพราะว่าจะได้แบบกวักเงินกวักทองเข้ามาประมาณนั้นก็คือเป็นสื่อของโชคลาภนั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับ ไม่ได้เพื่อที่จะว่าให้เราได้พุทธคุณโชคลาภเพื่อที่จะเป็นกำลังเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ของท่านนะฮะให้มีแรง ทำงานกันต่อไปสู้กันต่อไปนะฮะนั่นเองก็เหมือนกับยุคเราเนี่ยที่เจอโควิดเนี่ยก็ตกงานกันละนาวเลย นะครับ คนก็ต้องการ สิ่งที่ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจกันนะครับในยุคนั้นก็เหมือนกันครับ นะครับหลวงพ่อก็เลยได้มีการจัดสร้างอันนี้ขึ้นมาแต่อาจจะแบบว่าสร้างมาเนี่ย จำนวนไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะแบบเยอะแบบมากมายมหาศาลนะครับไม่เยอะมากนะครับ จำนวนการสร้างนะครับก็ ให้กับแบบชาวบ้านนะครับรอบๆนั้นอะไรเงี้ย ก็นะฮะมีการเทขึ้นมาเนี่ย แต่จำนวนการสร้างเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ก็คงจะหลักร้อยขึ้นไปครับผม เป็นหลักร้อยขึ้นไปอะแหละ แต่น่าจะไม่ถึงหลักพันนะฮะไม่น่าถึง เพราะว่าด้วยวัตถุดิบที่มีจำกัดนะฮะน่าจะไม่ถึงครับผม น่าจะหลักร้อยครับ เพราะว่า นั่นแหละครับด้วยวัตถุดิบนะที่หาลำบากอยู่นะฮะแต่ก็ผมเดาเอานะครับว่าถ้า กระบอกชาหมดหรืออะไรยังไงเนี่ยชาวบ้านก็มีนะครับเขาก็ไปเอาของชาวบ้านมาก็ได้นะครับเป็นกระบอกชาหรือเป็นโลหะอะไรก็ได้ที่เป็นตะกั่วนะครับในยุคนั้นนะฮะก็ เอามานะ ใส่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบางคนมียันนี่ก็มีนะครับ โกศนะฮะโกศเก่าๆที่แบบว่าเป็นเนื้อตะกั่วก็มีครับในยุคนั้น นะฮะแต่ว่าไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเขาเอาโกศใส่กระดูกที่เป็นเนื้อตะกั่วเนี่ย มาใส่มาเทหลอมด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ นะฮะแล้วก็พวกแร่ตะกั่วต่างๆนะฮะที่ก็ค่อนข้างหาง่ายครับในยุคนั้นนะฮะ ก็เอามาใช้นะครับแล้วก็ รวมไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ว่ารวมไปถึงพวกแบบ อะไรด้วยหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นแบบ เครื่องรางอะไรที่เป็นตะกั่วต่างๆนะครับแผ่นตะกั่วเขาเอามาจากไหนตรงนั้นนะฮะ พอเอาทั้งหมดมารวมกันแล้วก็เนี่ยครับเทขึ้นรูปมาก็น่าจะได้ครับผม ครับผมเป็นก็น่าจะสร้างได้หลักร้อยอยู่ดีนะครับแต่ถ้ารวบรวมวัตถุดิบได้เยอะนะครับผมก็ว่าน่าจะเป็นหลักพันแต่ไม่ถึงหมื่นครับไม่ถึงหรอก พันก็พันต้นๆเท่านั้นเอง นะฮะผมไม่ใช่พันปลายๆไม่ใช่พันต้นๆนะครับ แต่ใจผมอะผมมั่นใจว่าน่าจะหลักร้อยครับไม่น่าเยอะขนาดนั้น เพราะจำนวนร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าลูกศิษย์ใกล้ชิดมี ในยุคนั้นน่ะนะฮะน่าจะเป็นการสร้างมาแบบว่า เป็นการสร้างแบบเฉพาะกิจและคนเอาไปใช้นะครับผมเหมือนกับหลวงพ่อท่าน ทดลองวิชาอ่ะลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง เอาไปช่วยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ พอลูกศิษย์บอกต่อๆกันเอาไปใช้แล้วเกิดปาฏิหาริย์นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นหรือเกิดสิ่งที่เป็นมงคลตรงเนี้ย เขาก็มาอีกนะครับเพราะว่าเขาได้ในสิ่งที่เขาตรงนั้นเขามาขอให้หลวงพ่อสร้างก็เลยมี แน่นอนครับมีคนเนี่ยเป็นชุดจัดสร้างหรืออะไรก็ตามอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อที่มีความศรัทธาและได้รุ่นแรกไปและศรัทธาก็เลยมาบอกหลวงพ่อว่าสร้างอีกรุ่นได้ไหม นะครับหลวงพ่อก็เลยบอกว่างั้นเอาไปให้โรงงานแล้วกัน ทำมาเดี๋ยวจะเสกให้ คำนี้น่าจะประมาณนั้นในยุคนั้นนะ เอาไปให้โรงงานหล่อมาแล้วกันเดี๋ยวจะเสกให้ เดี๋ยวออกในงานนี้ งานปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วกัน แล้วยุคนั้นก็21แล้วเนาะก็ปี ไม่รู้ผมไม่รู้บางคนก็บอก19 20 21เนี่ยใน3ปีนี้แหละผมไม่รู้ปีไหนปีนึงอะนะฮะ ต้องเป็นปีไหนสักปีนึงอะนะ ตรงนี้นะครับ ก็หลวงพ่อก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นเอาไปให้โรงงานหล่อมาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะสร้าง แล้วเดี๋ยวจะเสกให้ แล้วออกในงานปิดทองฝังลูกนิมิต โอเคนะประมาณนั้นน่ะ หลวงพ่อก็อาจจะพูดไว้ประมาณนั้นนะครับว่าอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเอา ไปให้โรงงานเนี่ยหล่อมาพิมพ์ตามนี้นะถือ ถุงเงินนะนู่นนี่นั่นนะเอาพิมพ์นี้นะประมาณนั้นครับ ก็เลยมีรุ่น2ออกมานะครับเพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยได้มีคนเอาไปใช้แล้วมี เกิดพุทธคุณปาฏิหาริย์ต่างๆก็บอกต่อกันไป ไปเจอเรื่องราวเหลือเชื่ออะไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ สำคัญที่สุดใจเรา ปิดท้ายคลิปนี้นะผมจะบอกตรงๆเลยนะครับว่า บูชาอะไรก็ตามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราเท่านั้นนะครับ วัตถุมงคลนั้นเป็นสิ่งเสริมเติมเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเราเองเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับท่านที่มากดติดตาม Subscribe นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยเนาะขอบคุณจริงๆนะครับผม ครั้งหน้าจะพูดเรื่อง อะไรเนี่ยก็เดี๋ยวก็มาฟังกันแล้วกันเนาะ ติดตามกันครับติดตามกันขอบคุณครับ